โรงเรียนวัดปู่เจ้า ตั้งอยู่ ณ บ้านปู่เจ้า หมู่ที่ 4 ตำบลบ้านกร่าง อำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณบุรี เปิดจัดการศึกษาระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียน 172 คน ข้าราชการครูและบุคลากร 13 คน เนื่องจากบ้านปู่เจ้าเป็นชุมชนขนาดเล็กที่ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร รับจ้างทั่วไป ค้าขาย และนักเรียนส่วนใหญ่มีฐานะยากจนถึงปานกลาง แต่โรงเรียนวัดปู่เจ้ามีภาคีเครือข่ายและคณะกรรมการสถานศึกษาที่เข้มแข็ง ซึ่งได้เห็นถึงความสำคัญของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน อันเป็นสิ่งสำคัญในการขับเคลื่อนและพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพ เป็นคนดี มีความสุข มีความรักและภาคภูมิใจในความรู้ความสามารถของตนเอง การบริหารจัดการและการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนวัดปู่เจ้า ระหว่างปีการศึกษา 2562 ถึง 2564 ครอบคลุมทั้ง 5 ประเด็น ดังนี้ 1. การบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่สะท้อนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ในระยะเวลา 3 ปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนวัดปู่เจ้า มุ่งพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียน ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา ให้เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม มีความรู้ความสามารถ และมีทักษะในการดำเนินชีวิต โรงเรียนวัดปู่เจ้าจึงกำหนดนโยบายและกลยุทธ์ด้านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนไว้อย่างชัดเจนและต่อเนื่อง ได้แก่ การกำหนดให้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นส่วนหนึ่งในกลยุทธ์ของโรงเรียน คือ กลยุทธ์ที่ 2 การให้โอกาสแก่ประชากรวัยเรียนได้รับบริการการศึกษาอย่างเสมอภาค โดยมีเป้าหมายความสำเร็จคือ 1. นักเรียนทุกคนเข้าเรียนระดับการศึกษาภาคบังคับ 2. นักเรียนทุกคนมีความปลอดภัยในตนเอง และไม่ใช้สารเสพติดให้โทษ 3. นักเรียนทุกคนได้รับบริการสุขภาพ 4. บริการช่วยเหลือนักเรียนทุกคนอย่างเสมอภาค เมื่อกำหนดกลยุทธ์ในการพัฒนาคุณภาพนักเรียนแล้ว โรงเรียนวัดปู่เจ้าได้จัดตั้งโครงการต่างๆ เพื่อพัฒนาคุณภาพนักเรียนตามแนวทางระบบดูแลช่วยเหลือ เช่น โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการส่งเสริมความสามารถพิเศษและการประกวดกิจกรรมทางวิชาการ โครงการส่งเสริมพัฒนาแหล่งเรียนรู้ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการอนามัยใส่ใจสุขภาพ เป็นต้น และเพื่อให้การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม โรงเรียนวัดปู่เจ้าจึงประกาศนโยบายระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ภายใต้แนวคิดที่ว่า ให้ดูแลช่วยเหลือนักเรียนทุกคนประดุจลูกหลานของเราเอง และวางแนวทางในการดำเนินงานตาม PAT Model กล่าวคือ P Planning การวางแผน A Action การปฏิบัติ D Development การพัฒนา PAT Model จึงหมายถึง เบาะที่รองรับ ช่วยเหลือ และป้องกันนักเรียนที่มีความเสี่ยงต่างๆ ทั้งด้านจิตใจ ร่างกาย อีกทั้งยังเป็นเบาะที่คอยส่งเสริม สนับสนุนนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษตามความสนใจของตนเองอีกด้วย การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนวัดปู่เจ้า มีวิธีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในโรงเรียนครบทั้ง 5 ขั้นตอน ดังนี้ 1. การรู้จักนักเรียนรายบุคคล นักเรียนทุกคนได้รับการสอบถาม สัมภาษณ์ สังเกตพฤติกรรม การประเมินโดยใช้แบบประเมินพฤติกรรมเด็ก SDQ การทดสอบความฉลาดทางอารมณ์ EQ และการเยี่ยมบ้านจากครูประจำชั้น คิดเป็นร้อยละ 100 2. การคัดกรองนักเรียนตามเกณฑ์ของโรงเรียน 4 กลุ่ม คือ กลุ่มพิเศษ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มที่มีปัญหา พบว่าในปีการศึกษา 2562 มีนักเรียนกลุ่มพิเศษ 10 คน คิดเป็นร้อยละ 5.6 กลุ่มปกติ 165 คน คิดเป็นร้อยละ 93.2 กลุ่มเสี่ยง 2 คน คิดเป็นร้อยละ 1.1 และไม่มีกลุ่มที่มีปัญหา ปีการศึกษา 2563 มีนักเรียนกลุ่มพิเศษ 7 คน คิดเป็นร้อยละ 4.2 กลุ่มปกติ 156 คน คิดเป็นร้อยละ 94.5 กลุ่มเสี่ยง 2 คน คิดเป็นร้อยละ 1.2 และไม่มีกลุ่มที่มีปัญหา ปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนกลุ่มพิเศษ 5 คน คิดเป็นร้อยละ 2.9 กลุ่มปกติ 164 คน คิดเป็นร้อยละ 96.4 กลุ่มเสี่ยง 1 คน คิดเป็นร้อยละ 0.5 และไม่มีกลุ่มที่มีปัญหา จากข้อมูลทางสถิติ แสดงให้เห็นว่าในระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมา ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียน สามารถลดจำนวนนักเรียนกลุ่มเสี่ยงได้ โดยนักเรียนกลุ่มเสี่ยง 1 คน ของปีการศึกษา 2564 ที่เสี่ยงต่อการออกนอกระบบการศึกษา ได้กลับมาเรียนตามปกติแล้วในปีการศึกษาปัจจุบัน 3. การส่งเสริมและพัฒนา โรงเรียนวัดปู่เจ้าจัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาให้กับนักเรียน โดย กลุ่มพิเศษ มีการส่งเสริมและพัฒนาด้านกีฬา นาฏศิลป์ จัดโครงการส่งเสริมสุนทรียภาพทางดนตรี นาฏศิลป์ ศิลปะและกีฬา จัดกิจกรรมชุมนุม เช่น การส่งเสริมนักเรียนด้านคีตะมวยไทย การเล่นกีฬาฟุตบอล เป็นต้น กลุ่มปกติ ส่งเสริมและพัฒนาด้านวิชาการ ตามโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และจัดกิจกรรมสอนซ่อมเสริมนอกเวลาเรียน เพื่อพัฒนาความรู้ทางด้านวิชาการ การจัดการเรียนการสอนตามนโยบาย Learn at Home ในสถานการณ์ของโรคระบาด เพื่อให้นักเรียนที่ไม่สามารถมาเรียนรูปแบบออนไซต์ ได้รับการเรียนรูปแบบออนไลน์อย่างต่อเนื่อง ด้านทักษะชีวิต ได้ส่งเสริมและจัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมค่ายคุณธรรม การทำน้ำดื่มสมุนไพรเพื่อสุขภาพ การผลิตปุ๋ยหมักชีวภาพ การปลูกพืชผักสวนครัว กิจกรรมการประดิษฐ์สิ่งของจากเศษวัสดุเหลือใช้ เพื่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม 4. การป้องกันและแก้ปัญหา เมื่อพบนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ครูประจำชั้นเฝ้าติดตามนักเรียนอย่างใกล้ชิดในกิจกรรมโฮมรูม ทั้งในเวลาและนอกเวลาเรียน ให้การดูแลช่วยเหลือเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด ให้คำปรึกษา สร้างความเข้าใจในการปรับพฤติกรรมของนักเรียนให้เกิดพฤติกรรมทางบวก สอบถามพูดคุยเพื่อให้กำลังใจอย่างสม่ำเสมอ กลุ่มมีปัญหา ทางโรงเรียนมีแนวทางเพื่อรองรับปัญหาแบบการมีส่วนร่วม ขอความร่วมมือจากผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานภายนอก ในการหาแนวทางแก้ไขอย่างใกล้ชิด หากกรณีที่โรงเรียนไม่สามารถดูแลช่วยเหลือได้ จะดำเนินการส่งต่อตามกระบวนการส่งต่อภายนอกต่อไป และวางแผนแก้ไขปัญหาร่วมกันกับผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง โรงเรียนมีการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการจัดทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีฐานะยากจน ดำเนินการผ่านการคัดกรองนักเรียนในระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน รวมถึงการจัดหาทุนบริจาคจากหน่วยงานต่างๆ และทุนที่มีผู้บริจาคในกิจกรรมต่างๆ ให้แก่นักเรียน มีโครงการครูแด อบรมให้ความรู้และสร้างความตระหนักถึงโทษและภัยของยาเสพติด การส่งต่อ สำหรับนักเรียนที่เป็นกลุ่มมีปัญหา โรงเรียนมีแนวทางให้การดูแลช่วยเหลือ โดยมีการส่งต่อทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน การส่งต่อภายนอก จะเป็นการส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่สามารถช่วยเหลือได้ตามรายกรณี โรงเรียนวัดปู่เจ้า มีการดำเนินการเสริมสร้างทักษะชีวิตอย่างเป็นรูปธรรม โดยบูรณาการเสริมสร้างทักษะชีวิตเข้ากับกระบวนการจัดการเรียนการสอนในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการใช้พฤติกรรมเชิงบวกในการจัดการชั้นเรียน และเชื่อมโยงผ่านโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ และส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนศึกษาและเรียนรู้ทักษะในการประกอบอาชีพ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะการแก้ปัญหา ด้วยการให้คำแนะนำของครูประจำชั้นและครูแนะแนว มีการดำเนินงานความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างเป็นรูปธรรม โดยจัดกิจกรรมที่เกี่ยวกับความปลอดภัย การลดอัตราความเสี่ยงที่อาจเกิดอุบัติเหตุ การคุกคามทางเพศ การคุกคามด้วยวาจา หรือการคุกคามทางด้านจริยธรรมบนโลกออนไลน์ของผู้เรียน เช่น กิจกรรมโฮมรูม โครงการช่วยเธอช่วยฉันปันความปลอดภัย โครงการฝึกอบรมการดับเพลิง และการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับนักเรียน การอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับพิษภัยของยาเสพติดโดยครูแด การรู้เท่าทันเกี่ยวกับโรคระบาด เช่น โรคไวรัสโคโรนา 2019 โดยมีมาตรการป้องกันและแผนเผชิญเหตุที่ชัดเจน มีการดำเนินการคุ้มครองนักเรียนอย่างเป็นรูปธรรม โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน แต่งตั้งครูอนามัยโรงเรียน เพื่อรับผิดชอบด้านสุขภาพและความปลอดภัยของนักเรียน จัดทำประกันอุบัติเหตุเพื่อคุ้มครองชีวิตและความปลอดภัยให้กับนักเรียนทุกคน ตลอดจนการจัดทำแผนเผชิญเหตุ เพื่อรองรับสถานการณ์ต่างๆ ที่นักเรียนอาจต้องพบในการใช้ชีวิตในโรงเรียน เช่น การระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 การเกิดอุบัติเหตุ การทะเลาะวิวาท เป็นต้น 3. การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในโรงเรียน โรงเรียนวัดปู่เจ้า มีภาคีเครือข่าย ซึ่งให้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ดังนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 1 คอยให้คำปรึกษาแนะนำในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และมอบถุงยังชีพ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านกลาง ให้บริการตรวจสุขภาพนักเรียน ให้บริการและรักษาโรค ตรวจสุขอนามัยในช่องปาก ให้บริการตรวจหาเชื้อโควิด-19 ทุกเดือน ตามมาตรการของจังหวัดสุพรรณบุรี เทศบาลตำบลบ้านกลาง สนับสนุนงบประมาณในการจัดซื้อเครื่องตรวจหาเชื้อโควิด-19 มอบเครื่องมือและอุปกรณ์ในการป้องกันการระบาดของโรคโควิด-19 เช่น หน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ เครื่องตรวจวัดอุณหภูมิ พร้อมพ่นสเปรย์แอลกอฮอล์ สนับสนุนบุคลากรและรถบรรเทาสาธารณภัย ในการฉีดล้างทำความสะอาดโรงเรียนในสถานการณ์ที่มีโรคระบาด สนับสนุนและขับเคลื่อนการดำเนินงาน เพื่อขอรับเงินสนับสนุนแก่นักเรียนที่ครอบครัวมีความเสี่ยงต่อปัญหาสังคม ให้การส่งเสริมและสนับสนุนความปลอดภัยในโรงเรียน โดยจัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยทางน้ำ การป้องกันอัคคีภัย และการปฐมพยาบาลเบื้องต้น สถานีตำรวจภูธรอำเภอศรีประจัน ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันภัยจากยาเสพติด และการคบเพื่อนเพศตรงข้าม องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี มอบหน้ากากอนามัย และเจลแอลกอฮอล์ กศน.อำเภอศรีประจันให้ความรู้เกี่ยวกับทักษะอาชีพต่างๆ เช่น การผลิตน้ำยาล้างจาน การผลิตปุ๋ยหมักชีวภาพ สโมสรโรตารี่สุพรรณิกา สนับสนุนอุปกรณ์กีฬา อุปกรณ์การเรียน และทุนการศึกษาแก่นักเรียน พระครูธรรมธรสุวัฒน์ สุวัฒโน เจ้าอาวาสวัดปู่เจ้า เป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรมแก่นักเรียน ศิษย์เก่าโรงเรียนวัดปู่เจ้า เป็นจิตอาสาให้บริการตัดผมนักเรียนฟรี ครูผู้เกษียณอายุราชการ ให้ความรู้และทักษะอาชีพแก่นักเรียน ในการทำน้ำดื่มสมุนไพรเพื่อสุขภาพ และการปลูกพืชผักสวนครัว วิทยาลัยเทคนิคจังหวัดสุพรรณบุรี นำนักเรียนออกค่ายให้ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยบนท้องถนน ในโครงการช่วยเธอช่วยฉันปันความปลอดภัย 4. การส่งเสริม สนับสนุน นิเทศ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานส่งเสริม ต่อประสิทธิภาพระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในโรงเรียน โรงเรียนวัดปู่เจ้า ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมอบรมและศึกษาดูงานเกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สร้างความตระหนัก สร้างความเข้าใจ เพื่อนำมาพัฒนานักเรียนได้เต็มศักยภาพ โดยครูจะต้องมีความรู้ในการให้คำปรึกษา มีแนวทางการแก้ปัญหาต่างๆ อย่างเป็นระบบ มีคณะกรรมการบริหารงานโรงเรียน มีการประชุม ปรึกษา ติดตามผลการทำงานของฝ่ายต่างๆ อย่างต่อเนื่องเดือนละ1ครั้ง เพื่อร่วมกันหาแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาอย่างสม่ำเสมอ ตามทฤษฎีวงจรเดมมิง โรงเรียนวัดปู่เจ้า ประเมินผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้การประชุมแบบมีส่วนร่วม การสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ เพื่อนำผลการดำเนินงาน ปัญหา ข้อเสนอแนะ มาพัฒนาจนเกิดกระบวนการทำงานที่ดี สามารถนำไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ และเกิดการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน 5. ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน โรงเรียนวัดปู่เจ้าดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ด้วยโครงการและกิจกรรมที่หลากหลาย ส่งผลดังนี้ 1. อัตราการออกกลางคันของนักเรียนคิดเป็นร้อยละ 0 2. จำนวนนักเรียนที่เรียนครบจบหลักสูตร คิดเป็นร้อยละ 100 3. จำนวนนักเรียนที่มีทักษะชีวิตตามเป้าหมาย คิดเป็นร้อยละ 100 4. นักเรียนที่ผ่านการคัดกรองและได้รับการดูแลช่วยเหลือ คิดเป็นร้อยละ 100 และมีนักเรียนที่เสี่ยงต่อการออกนอกระบบการศึกษา 1 คน ในปีการศึกษา 2564 ได้กลับเข้ามาเรียนตามปกติแล้ว ในปีการศึกษา 2565 ความต่อเนื่องของการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้นำหลักแพทโมเดลมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติที่ดี และเกิดผลสำเร็จจนเป็นที่ยอมรับในระดับต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมสอนซ่อมเสริม ซึ่งจัดให้นักเรียนทุกระดับชั้น ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผลการทดสอบระดับชาติ คุณลักษณะอันพึงประสงค์สูงขึ้น กิจกรรมชุมนุมฟุตบอล ชุมนุมนาฏศิลป์ ส่งผลให้ในปีการศึกษา 2562 ได้รับรางวัลเหรียญทอง ระดับประเทศ จากการแข่งขันคีตะมวยไทย ระดับชั้นป.1 ถึงป.6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ปีการศึกษา 2563 ได้รับรางวัลทีมมารยาทยอดเยี่ยม การแข่งขันฟุตบอลจูเนียร์ลีก จากอบจ.สุพรรณบุรี ปีการศึกษา 2564 ได้รับรางวัลแต่งเพลงแปรงฟันประกอบท่าเต้นส่งเสริมสุขภาพช่องปาก ระดับประเทศ จากกรมอนามัย การจัดกิจกรรมชุมนุมของโรงเรียนวัดปู่เจ้านั้น เพื่อเป็นการส่งเสริมนักเรียนตามความสนใจ ส่งผลให้มีความกล้าแสดงออก มีความสุขในกิจกรรมที่ทำ และได้รับรางวัลจากกิจกรรมที่ทำด้วย